สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้น้องพามาคาเฟ่เนาะจ้ะ มะปรางคาเฟ่บ้านฉางค่ะพี่น้องน้องตั้งใจว่าจะไปกินไข่กระทะกันนะจ๊ะเข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะทุกคน วิวตรงนี้สวยค่ะทุกคน บรรยากาศสวยมากค่ะทุกคน ตรงนี้เป็นมุมถ่ายรูปนะจ๊ะ
เปิดเข้ามาในร้านก็สิเป็นห้องแอร์เนาะจ้า มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเด้อจ้าพี่น้อง ไผผ่านไปผ่านมาแวะมาเด้อจ้า มะปรางบ้านฉางระยองจ้าพี่น้อง โต๊ะอาหารเยอะเนาะจ้า เพราะว่าเพิ่นขายอาหารด้วย ขายกาแฟเนาะจ้า ขายอาหารเช้าจ้าพี่น้อง น้อยมักมุมนี้จ้า มุมน้ำตก ชอบมากค่ะทุกคน แต่มาคนเดียวเนาะจ้า ไม่มีใครถ่ายรูปให้เนาะจ้า น้ำอ้อยก็ทานคนเดียว กินคาปูร้อนแก้วนี้นะจ้า หอมชื่นใจค่ะพี่น้อง เช้าๆกินอุ่นๆเนาะจ้า ก่อนสิได้กินก็เย็นเบิดพี่น้อง ตามมาด้วยไข่กระทะ แล้วก็ปังปิ้งก็คือเสิร์ฟพร้อมกับไข่กระทะเนาะจ้า คาปูชิโน่ร้อนค่าเสียหายร้อยกว่าบาทพี่น้อง ได้เวลาซิมคาปูชิโน่เนาะจ้า บ่ร้อนแล้วเด้อจ้า อุ่นๆจ้า คาแต่ถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย ขนมปังปิ้งเพิ่นเสิร์ฟกับกระทะร้อนเนาะจ้า ไข่กระทะร้อนจ้าพี่น้อง ไปกินไปหนึ่งชิ้น ไข่กระทะกินหมดเลยเนาะจ้าทุกคน อร่อยค่ะ รองท้องตอนเช้าเพราะว่าอ้อยกลัวเป็นโรคกระเพาะเนาะจ้า ต้องหาอะไรกินก่อนค่ะ
หนาวค่ะ บรรยากาศ ข้างนอกนะจ๊ะ outdoor ค่ะพี่น้อง น้อยจะพาทุกคนไปห้องน้ำค่ะ บรรยากาศสวยมาก
สองข้างทางก็สีเขียวร่มรื่นเนาะจ้ะพี่น้อง เหมาะกับการถ่ายรูปนะจ้า มาเช็คอินจ้ะพี่น้อง วันนี้น้องอ้อยมาในชุดสีเหลืองค่ะ สีเหลืองๆเลดี้เนาะจ้า ห้องน้ำผู้หญิง ไม่พลาดค่ะทุกคน มากินกาแฟแล้วก็ต้องเข้าห้องน้ำเนาะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นนะจ๊ะเต็มไปด้วย ต้นไม้นะจ้า มีกาแฟค่ะ มีอาหารเช้า มีกับข้าวค่ะทุกคน ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถด้านหลังเนาะจ้า สวยงามมากค่ะพี่น้อง เหมาะแก่การเช็คอิน เซลฟี่เนาะจ้ะ ถ่ายรูปสวยๆค่ะพี่น้อง แต่งตัวงามๆมาเด้อจ้า สวยๆ วันนี้น้ำอ้อยก็พร้อมค่ะทุกคน น้ำอ้อยหยุดร้านแล้วเนาะจ้า ดอกกล้วยไม้ของจริงเด้อจ้าพี่น้อง พาพี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศนะจ้า เพราะว่าน้ำอ้อยเป็นลูกค้าเกือบคนแรกค่ะพี่น้อง ไปทำธุระเสร็จก็มาแวะคาเฟ่เลย ดีต่อใจค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากนะจ๊ะ สไตล์น้ำอ้อยละจ้า คาเฟ่เป็นสิ่งที่น้ำอ้อยโปรดปรานแฮงเด้อจ้าพี่น้อง สวยงามเนาะจ้า เพราะว่าทุกคนต้องหาความสุขให้เจ้าของนำเนาะจ้า ให้คนรอบข้าง ให้คนที่เรารักเนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปค่ะพี่น้อง สวยๆ มีชิงช้าค่ะ แลกเปลี่ยนกับน้ำอ้อยเบิ่งเพิ่นไปเก็บเห็ดเนาะจ้า แล้วก็เบิ่งเพิ่นไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย น้ำอ้อยก็คิดฮอดบ้านฮอดช่องเนาะจ้า มีโอกาสน้ำอ้อยจะกลับอุบลนะจ้า สาวอุบลอยู่ระยองค่ะพี่น้อง ก็เอาบรรยากาศในเมืองนี่ล่ะจ้า มาฝากจ้า มุมนี้เหมาะแก่การถ่ายรูปสวยๆค่ะทุกคน สะบัดกระโปรงพลิ้วๆนะจ้าพี่น้อง มุมนี้ก็สวยอีกแล้วค่ะทุกคน อยู่ได้เบิดมื้อได้จ้าพี่น้อง อยู่ได้ทั้งวันค่ะ ดอกอะไรน้องอ้อยก็ไม่รู้ค่ะทุกคน ว้าว สดชื่นค่ะ สดชื่นแฮงเด้อจ้า พาเที่ยวคาเฟ่ค่ะพี่น้อง รีวิวคาเฟ่ค่ะ วิวข้างนอกค่ะทุกคน กำลังจะกลับแล้วค่ะทุกคน สำหรับคลิปรีวิวคาเฟ่เนาะจ้า น้องอ้อยเอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะจ้า น้ำอ้อยหวานหวาน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย